นี่คืออนิเมชั่นที่แปลกมากที่สุดบน YouTube ตอนจบโคตรแปลกทำให้ ไอ คิว ผมลบหนึ่ง ผมพนันได้เลยว่าทุกคนดูคลิปนี้ไม่จบอย่างแน่นอน ถ้าทำได้ คอมเมนต์มาเลย Hello พวกคลิปมันก็เริ่มต้นมาแล้ว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะ นายจะไปเที่ยวน่ะโอ้ที่นี่เลยเหรอ เบนเต้เป็นเต้ผมอ่านถูกป่ะเนี่ย ซึ่งมันอยู่ที่ โอ้อยู่ที่อเมริกาอย่างนั้นเหรอ หรือว่ามันอยู่ที่ไหนกันนะ เฮ้ย ฉันคิดออกแล้ว การเรียนที่จะวาร์ป นี่นายจะฝึกวาร์ปเลยอย่างนั้นเหรอ นายเกินไปหรือเปล่า โอ้โห มีระเบิดเลยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้มีระเบิดอะ และอันนี้คือการคำนวณอะไรครับเนี่ย ผมงง อย่าคำนวณอะไรให้แบบนี้ให้ผมดูเพราะผมไม่รู้เรื่อง และมันมีคริสตัลอะไรครับเนี่ย ทุกคนว่าคริสตัลนี้อาจจะเป็นพลังงาน ที่จะทำให้เราวาร์ปได้ และดูเหมือนถ้าเราเอาตัวเข้าไปใน เอ่อกล่องเมื่อกี้เราจะวาร์ปอย่างนั้นเหรอ การคำนวณทุกอย่างถ้าไม่ผิดพลาดมันก็จะวาร์ปได้ และตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการสร้าง และมีปุ่มครับ teleporter เครื่องวาร์ป ดูดีๆแล้วมันคล้ายๆกับตู้สมมุติของโดเรมอนเลยฮะ และมันจะวาร์ปได้จริงหรือเปล่ากดปุ่ม และมันก็เริ่มแล้วครับ ทุกๆอย่าง ขึ้นอยู่กับนายว่าจะวาร์ปได้หรือเปล่า โอ้โว้โว้โว้ ไม่ได้ แต่เมื่อกี้เห็นภาพลางๆอยู่นะว่าอืม เดี๋ยวนะ เครื่องวาร์ปหาย แสดงว่าเครื่องวาร์ปไปแต่ว่าคนไม่วาร์ปด้วย การคำนวณอาจจะผิดพลาดเล็กน้อย แต่มันใกล้แล้วสินะ มันคือ อ่า warp potato อ่ะ มันฝรั่งวาร์ปได้ ถ้ามันฝรั่งวาร์ปได้ นายก็จะวาร์ปได้อย่างนั้นเหรอ ทุกคนคิดว่างั้นไหมล่ะ นี่นายผสมอะไรเนี่ย สีมันดู อันตรายเหลือเกิน มันดูจะระเบิดได้ตลอดเวลาเลยนะ นี่นายมั่นใจหรือเปล่าว่ามันจะวาร์ปได้นะโอ้ อย่าบอกนะว่า ทำให้มันฝรั่งแห่งนี้วาร์ปไป โอ้ มันวาร์ปแล้วสินะ มันฝรั่ง และถ้าเทใส่ตัวเองหรือว่าดื่มเข้าไป มันก็จะวาร์ปไป ที่ที่นายอยากไปใช่ไหม โอ้โหแต่ขออย่าวาร์ปไปใน backroom หรือว่าที่ที่มันอันตรายนะโอ้แย่แล้ว รถไฟมาพวก วาร์ปก่อนไหม วาบ วาบเร็วเพื่อนนายจ้าโดนชนแล้ว โอเควาบ โอ้นี่มันหิมะเลยนี่นะ นี่นายอยากไปทะเลไม่ใช่หรอทำไมอยู่ที่หิมะวะเนี่ยโอ้ยหนาว หนาวโอ้ยมีซอมบี้หิมะไม่ใช่ซอมบี้นี่มันหมี มันหมีโคลวกเอ้ย what ผมพูดอะไร นี่มันเยติชัดๆเออสามสองหนึ่งโอ้แย่แล้วจรวด โดนเผาตายโอ้เกือบแล้วไม่งั้นนายโดนเผาด้วยจรวดนาซาแล้ว ที่นี่มันที่ไหนโอ้ my god ทุกคน ทุกคนคิดว่าชายคนนี้จะวาร์ปไปยังทะเลหรือเปล่าเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะวาร์ปไปที่ทะเล เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน ทุกๆอย่างมันมืด โอ้ไม่นะ มีโครงกระดูก อะไรอ่ะมีทราย อันนี้อยู่ในโลงศพโอเคกลับมาละ ผมก็นึกว่าจะกลับมาไม่ได้ซะแล้วแต่ไหนอ่ะ นายบอกอยากไปทะเลไม่ใช่เหรอแล้วต่อไปนายจะทำอะไรหรออะไรกลับมาน่ะ <gasps> มีอะไรกลับมาน่ะมีภาพสาวๆด้วยแล้วก็มี ของเต็มไปหมดเลย แสดงว่าถ้าวาร์ปไปแล้วมันจะกลับมาภายในไม่กี่นาทีสินะ เออเอ๊ะทีวีเหรอ เมื่อกี้หันหน้าไปทีวี Portal กันปืน Portal ที่ยิงปืน Portal นั้นที่นายเป็นใครเนี่ยนักสืบอ่ะ เออเดี๋ยวสักครู่นะ อะไรน่ะ มีการซื้อจาก เว็บมืด ที่ไม่รู้จัก โอ้ my god นี่มันปืน Portal ครับทุกคน ผมว่าอ๋อ แน่นอนแน่นอนครับ ถ้ากดเปิดประตูนี่ไง แล้วก็จะว้าไปสักที่หนึ่งใช่ไหม อืม ถ้าลองไปเอ่อ ตรงไหนดีตรงไหนดี ข้างบนเลยเหรอ โอ้ว้าว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะงั้น นายมันจะดีเหรอถ้าไปน่ะ <gasps> มันคือน้ำครับ ถ้าอย่างนี้น้ำก็เข้ามาหมดแล้วดิ ใช่น้ำเข้ามาหมดแล้วโอ้โหแย่แล้วเอาทุกคนปิดก่อนไหมโอ้ ทั้งบ้าน มีแต่น้ำ และมันจะ มีวิธีปิดไหมอ่ะ แล้วถ้าฉลามเข้ามาเลย มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่น่าเข้าแล้วแต่ตอนนี้เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม โอ้ยน้ำเต็มบ้านเลยอ่ะ โอ้มีปลา กดชักโครกใช่การกดชักโครกจะทำให้ดูดน้ำไปให้หมดเลย <laughs> เราจะรอดแล้ว กดชักโครกแค่หนึ่งทีรอดแน่นอน กดไป กดถึง โดนดูดโดนดูด กว่าจะน้ำหมด โอ้ my god มีปลาเต็มบ้านเลยอ่ะตอนนี้ ทุกคนคิดว่าท่านบ้านเราน้ำเต็มขนาดนั้น ผมคิดว่า ผมน่าจะว่ายเล่นทั้งวันอ่ะ โอ้ เอ๊ะ อยู่ดีๆก็ว้ามาที่ทะเล งงแฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆก็ว้ามา แถมมีน้ำมะพร้าวอีก อะไร เกิดอะไรขึ้น เอ่อ เอ่อ ความฝันอย่างนั้นเหรอ เออ มันคือความฝันสินะ ผมนึกว่าเป็นเรื่องจริงที่สามารถวาร์ปได้และทุกๆอย่างเป็นความฝัน เออ ต่อยตัวเอง ต่อยตัวเองทำไมครับ เอ้า ต่อยตัวเองเพื่อสลบ เพื่อไปหาความฝันอีกรอบหนึ่ง นี่มันอะไรกันครับเนี่ย นี่คือ โอ้ยานี่นายดูมีความสุขมากเนี่ย โอ้ สเก็ตกำลังเล่นกันเอง ทุกคนครับ สเก็ตมีชีวิตและ ฉันก็กำลังจะมาหานายไงล่ะ โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ทุกคนสเก็ตมันมีชีวิตได้ไง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีนะ <laughs> จับได้แล้ว ทุกคนว่า สเก็ตมีชีวิตเหรอ ผมว่าไม่น่ามีนะ นี่คือการเล่นสเก็ต หรือการ การวิธีการขี่สเก็ตอะไรสักอย่างหนึ่ง โยไปเลยพวก สเก็ตมีชีวิตดิ โอ้โหมันหนีมันหนี ยังไม่เชื่องใช่ไหม ผมว่า มัดไว้เลย นี่มันเหมือนสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งเลยนี่นะ ทุกคนว่า พี่ชายคนนี้จะขี่สเก็ตที่มีชีวิตนี้ได้หรือเปล่าเอ้ยนิ่งๆนะพวก นิ่งๆนะ ยังไงเริ่มได้แล้วครับ เฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะ ถ้ามันเชื่องอะนะ อ่า อยู่นิ่งๆ จะไม่ไปไหน อ๋อ โอเค ดูเหมือนสองคนนี้น่าจะ เป็นมิตรกันแล้ว เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เรามีสัตว์เลี้ยงเป็นสเก็ตอย่างนั้นเหรอโห รถอะไรก็ไม่ต้องขี่แล้ว ขี่แค่สเก็ตพอแล้ว เฮ้ย นี่นายจะขึ้นไปทำอะไรอ่ะ ข้างบนนี้ แล้วก็ลงไปเหรอ โอ้ไม่นะ นั่นแหละ นั่นแหละ อย่าหาทำ อย่าหาทำเด็ดขาด สเก็ตไม่ลงตามแต่คนลงอ่ะ โอเค ถือว่า นายอย่าหาทำอีกนะ โอ้ soda shop ร้านไอติมอย่างนั้นเหรอ ฮีได้ไอติมมาด้วย เอานี่ไป ฉันกินไม่ได้นะ เอออ๋อ มัน มันต้องมี เอ่อ เอ่อ มัน มันคืออะไร มัน มันคืออะไรก่อน สเปรย์อะไรสักอย่างหนึ่งละมั้ง อู้ จับรถไปแล้วก็ ไปกันเลยดีกว่า เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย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 เร็วเกินไปแล้วไหม เร็วเกินไปแล้ว ปล่อยก่อนไหมพวก แย่แล้วครับทุกคน โอเค ปล่อยก่อน ไม่งั้นล่วงแน่นอน และเป้าหมายสุดท้ายของสองคนนี้คืออะไร โอ้ สกูตเตอร์มา แสดงว่าสเก็ตจะโดนถูกทิ้ง และนายก็จะไปเล่นสกูตเตอร์แทนอย่างนั้นเหรอ โอ้ no โอ้ไม่นะ มาเป็นพวกเลยอะ แย่แล้ว สเก็ตหนีเร็ว โดน โดนแก๊งสกูตเตอร์เล่นแล้ว หรือว่าทุกๆอย่างนี้คือฝัน จริงๆนายอาจจะแค่ฝันไป โอ้ ตื่นมาแล้ว ตื่นมาด้วยสเก็ตที่หักแล้วครับทุกคน ไม่นะ สเก็ตคู่ใจที่คู่กันมาตลอด เลยพวกสกูตเตอร์อยู่ไหนอะ ช่างมันก่อน ขอรักษาสเก็ตเพื่อนรัก เจ้าหัก หักหมดเลย ติดก่อน ติดก่อน เฮ้ย อะไรครับเนี่ย มันจะรักษาอย่างนี้ได้เหรอ My God คุณคิดว่ามันจะได้ไหมอะ แบบเนี้ย ผมคิดว่ามันไม่น่าได้นะ Oh no มันจะได้ไหมเนี่ย อย่าเพิ่งขี่เด็ดขาด ขี่ปุ๊บหักอ่ะ เออ นาย กลับมายัง เฮ้ย โอ้ ไม่นะ มันจะแย่ไปกว่าเดิมไหมล่ะ อ๋อ ไม่นะ นี่นายตุยแล้วสินะ เฮ้ย ขยับได้แล้ว หรือว่าจะกลับมาแล้ว โอ้ ไม่นะ ไม่นะ อย่า เฮ้ย อะไรอะ มันคืออะไร What What มันคืออะไรทุกคน ที่รักษาสเก็ตอย่างนั้นเหรอ ตามเขาไป เขาจะพาไปรักษา แคมป์แห่งสเก็ต ราชาแห่งสเก็ตแน่เลย หัวหน้าเผ่า เอามาวางไว้ตรงนี้เลย นี่คือการบูชายันมอบวิญญาณให้นาย โอ้โห เหมือนชุบ เหมือนชุบชีวิต Ender Dragon เลยอะ โอ้ม กลายเป็นสเก็ตใหม่เลย ว้าว เฮ้ย มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ สุดยอด ขอบคุณนะ และสองคนนี้ก็กลับมาเป็นปกติ อย่างที่เคย นี่ผมดูอะไรอะเนี่ยทุกคน ช่วยผมด้วย เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่าพวก สม สมองผม สมองผมหายทุกคน ผมดูคลิปนี้แล้วสมองหาย สมองผมเริ่มลดเรื่อยๆแล้ว เอาใหม่นะพวก จัดไป แล้วก็คนก็ร่วงเหมือนเดิม โอ้ ไม่ร่วงฮะ โอ้ นี่นายลอยได้เหรอเนี่ย What? โอ้ไม่นะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องโกหกแล้ว พังก็คือพังอะ อันนี้คือตุยเลยอะโอเค ดูอะไรอยู่เนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน Crazy Clay Boy แปลว่าอะไรนะ
Oh, uh.
เกี่ยวกับอาหารซีเรียลเหรอ โอ้ยอุ้ยจาน ไม่นะ โอ้โห แตก
Oh.
อ๋อ ไม่นะ อ๋อ
Hmm.
อืม การทำ pot pottery คืออะไร คนมันคือคำศัพท์ที่ผมไม่รู้จัก อ๋อ การปั้น อ่า โอ้ มันคือการปั้น เอ่อ แก้วหรือว่าชามอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมล่ะ และเราก็ต้องเหยียบไปเรื่อยๆ นี่ไง ที่เหลือก็แค่เอามือปั้น อือหือ อือหือ
Oh.
เออ มัน มันไม่น่าทำอย่างนั้นนะเพื่อน อ่า อุ้ย กลายเป็นบล็อกไมค์คราฟเฉยเลยอะ แล้วก็ ปุ้ม กลายเป็น Skibidi Toilet ไม่น่าใช่นะ อ๋อ ไม่ไหวแล้ว โอ้ยอุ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 ้ย และมันจะพังไหมเนี่ย ตัวอะไร จะกลายเป็นตัวอะไร เออเออเออ นายกลายเป็นตัวอะไรแล้วอะ เอาออกก่อน อุ้ย ตัวคล้ายๆกับเอเลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง Copper Golem อะ ไม่น่าใช่ เฮ้ย ฉันมีชีวิต เย้ เฮ้ย เพื่อนในจินตนาการ ไม่น่าใช่ อันนี้มีชีวิตจริงๆเลย โห เกิดมาปุ๊บขยับได้เลยเหรอ ว้าว กระโดดสูงด้วยนะบัดนั้นน่ะ เออ นี่นาย ทำอะไรน่ะ เขาจะทำอะไรอ่ะ ดู ดูเจ๋งแฮะ ฮ่า จับได้แล้ว โอ้ย ไม่ได้ แล้วนายจะจับได้เมื่อไหร่เนี่ย จับ จับ อื้อหือ จับได้แล้วกว่าจะจับได้ฮะ กินนมไหม อยู่นิ่งๆ อยากกินนมเปล่า อยู่ก็บอกอยู่นิ่งๆไง ฉีกเลยเหรอ โอ้ย เออ กลายเป็นหัว หัวบุ๋มไปแล้ว เอา เอากลับมาเป็นปกติได้ ทำชามซะ นายน่ะ ฉันอยากให้นายเป็นชามน่ะ อืม ไม่ได้เหรอ <laughs> กลับไปเล่นอะไรไม่รู้ แต่ทำชามให้ไม่ได้ครับ เพราะว่านายไม่มีชาม เอา เอาชามปกติก็ได้วะ แต่อันนี้มันจะกินยังไงก่อน มัน มันก็ได้แหละ แต่มัน มันน่าจะยากสินะ ใช่ไหมล่ะ โอ้ย มันขัดใจเหลือเกิน นายก็แค่เป็นชามให้ฉันไม่ได้เหรอ ไอ้ไม่ไหวแล้ว จับมันเลย จะโดนตีหรือว่าจะเป็นชาม <laughs>
Ah.
มานี่ เอาของเล่นฉันมา อยากได้นี่ใช่ไหม ถ้าอยากได้ นายก็ต้องเป็นชามให้ฉัน เออ มันก็ ก็ทำให้สิ เออ นี่ไง แค่นี้อ่ะ ก็เสร็จแล้ว อ่า ในที่สุดก็ได้กิน อย่างอร่อยอร่อย เยี่ยมไปเลยทุกคน เออ ไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่เป็นอะไรอ่ะ โอ้ กลับไปร่างปกติแล้วครับทุกคน กลับไปเล่นแบบปกติ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว จะทำอะไร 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 โอ้ no โอ้ no ปั้น กลายเป็นตัวธรรมดาแล้วครับทุกคน นี่ไงกลายเป็นชามแล้ว โห แล้วก็อบเลย ไม่นะ น้องตุย น้องตุยแน่ โอ้ย บ้านระเบิด หัวบ้านระเบิด อ๋อ บ้านไม่ระเบิด โอ้ย ร้อนร้อนร้อน แล้วก็กลับร่างปกติแน่เลยผมว่านะ ในที่สุด ก็ได้ชามปกติสักที การกินซีเรียลนี่มันยากอะไรขนาดนี้เลยเหรอ ก็น่าจะยากขนาดนั้นเลยแหละมั้ง การเอาชีวิตรอดจาก เอ่อ ภัยพิบัติ อืม โปเตโต้ นี่คือบ้านครับ เอาชีวิตรอดจากอะไรเนี่ย ซอมบี้เหรอ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยภัยพิบัติอะไรกันครับเนี่ย โอ้ไม่นะ การโฆษณา อะไรเหรอ ต้องอ่านด้วย การล่มสลายได้มาถึงแล้ว จุดจบของโลกเหรอ โอ้ไม่นะ จุดจบของโลกมาแล้ว สิ่งที่เราต้องทำหาอาหาร อ่า อย่างแรกหาอาหารก่อน หาอาหารในถังขยะ อ๋อ ไม่มี มีแต่เปลือกกล้วยเนี่ยนะ เฮ้ย <laughs> มันมันคือภาพพิซซ่า มันกินไม่ได้นะ โอ้ย แรคคูนมาได้ไงครับเนี่ย มัน มันใช่แรคคูนใช่ไหม อืม กล่องกระดาษอเมซอน เปิดดู โอ้โห แรคคูนอีกแล้ว กว่าจะรอดแฮะ free food อาหารฟรี เฮ้ย เฮ้ย แรคคูนมาอีกแล้ว ทำไมทุกที่มีแรคคูนวะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะภัยพิบัติก็คือฝนตกมาเป็นปลาน่ะ เฮ้ย เขามีแต่ฝนตกมาเป็นพิซซ่านี่เป็นปลา โอ้ไม่นะ โอ้แย่แล้ว โอ้แย่แล้ว ปลาตกมาเยอะเลย โอ้ไม่นะ โอ้โห ปลา ปลาเต็มเลยอะงั้นก็กินปลาฟรีเลยสิ ก็ ก็ดีเหมือนกันนะ อืม อร่อยเลย หาอาหาร หาทำเงินเหรอ การขายปลาเหรอพวก อืม ตั้งโต๊ะ อ่าขายปลา ปลาแช่น้ำผึ้ง ปลา ปลา ปลาอะไรเนี่ย ปลาแช่น้ำผึ้งคืออะไร นี่ผมพูดอะไรวะเนี่ย สมองผมไปหมดแล้ว เท่าที่ผมดูไปเรื่อยๆ ผมก็เริ่มงงเรื่อยๆ นี่มันอะไรเนี่ย ซอมบี้เหรอ ขอปลาหน่อยสิ มันคือห้าดอลลาร์นะ อะไร ฉันจะเอาฟรี อ๋อ อ๋อสองดอลลาร์ อ๋อ โอเค โอเค โอเคห้าดอลลาร์ไม่ได้ แต่เอาสองโอ้ย มันร้อนขนาดนี้ เราจะเอาได้ไงเนี่ย ฮะ จะเอาไปหมดเลยเหรอ ผมนึกว่าจะเอาแค่อันเดียว หาเงินไม่ work การ เอ่อ การอะไรนะ การเที่ยวเหรอ โอ้ นี่มันกันแดดนี่นะ หากันแดดนะทุกคน ถ้าไปดากตากแดดอะไรแบบเนี้ย โอ้ โอ้ my god คราเคนเหรอ ปลาหมึกหนวดเยอะๆอย่างงี้ คราเคนอย่างแน่นอน แน่นอน โอ้โห มีหนวดหลายอันด้วย สามอัน และมันก็กำลังมาตรงนี้ ไม่นะ คราเคน โอ้โห อีกหนวดหนึ่ง และก็อีกหนวดหนึ่ง แล้วก็อีกหนวดหนึ่ง แล้วมันจะไม่จบไม่สิ้นอย่างนี้เนี่ยนะ ภัยพิบัติโลกอะไรเนี่ย ไม่น่าอยู่เลย การเที่ยวก็ไม่ได้ Rocky for Walk คืออะไรเนี่ย โอ้โห ยมทูต ยมทูตกิน โอ้ my god โอ้ my god วาร์ปได้ แต่ทำไมยยมทูตไม่ ไม่ ทำ ทำไมกิน watermelon นะ ไปเดี๋ยวนี้ โอ้ ดาบออกมาจากกระจกได้ด้วย และนี่ก็คือการสู้ของยมทูตกับชายผู้หนึ่งที่ถือดาบไฟ ตายเลยเหรอ Grim Reaper เรา โอ้ ไม่นะดาบถูกดูดไปแล้ว จบแล้วสินะ Take Rocky for walk อ๋อ คนนี้ก็คือ Rocky มันคือหิน ผมนึกว่ามันฝรั่งมาตลอด เฮ้ย เอเลี่ยน เอเลี่ยนมา เอเลี่ยนนี่นายจะทำอะไรกับล็อกกี้ เฮ้ย เฮ้ย จะพาล็อกกี้ไปเหรอ ไม่นะ ล็อกกี้ยังไม่ได้พาไปเดินเลย นายจะพาไปไหนเนี่ย โอ้โห โอ้ โดนยิง โอ้ ใครยิงเนี่ย ทำไมฉันรู้สึกดีใจ เฮ้ย ใครยิง ใครยิงยานอวกาศ ทุกคนคิดว่าใคร โอเค ไปโดดร่มเหรอ ไปโดดร่มได้ด้วยเหรอพวก โอ้โอ้โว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 ้ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ นิวเคลียร์พร้อมกับ เอ่อ กำลังร่วงกับคนเนี่ยนะ หยุดก่อน นิวเคลียร์ แล้วจะมีอะไรร่วงมาอีกไหมเนี่ย โอ้โห นิวเคลียร์อีกแล้ว นิวเคลียร์อันใหญ่อีกแล้ว ออกไป ชู ออกไปเดี๋ยวนี้ โอ้โห นิวเคลียร์มาอีกแล้ว มันจะมีกี่ลูกเนี่ย ถ้าไม่หยุดไว้โลกคงจะระเบิดแน่นอน บึม บึมบ้านตัวเอง ผมจำได้นี่คือบ้านของเขา โอ้คาเคนก็บุก เอเลี่ยนก็บุก ฝนก็ตกเป็นปลา อ่า สิ่งที่คนทำก็คือไปหาบ้าน อันนี้ไม่ใช่เหรอบ้าน อืมฮึ อ๋อ สิ่งที่ควรทำก่อนตายอย่างนี้เหรอ โอเค อันสุดท้ายก็คือหาบ้าน นี่ก็มีบ้านให้ล็อกกี้แล้ว จบแล้วครับทุกคน การล่มสลายของโลก นี่ผมดูอะไร สมองผมไม่มีแล้วทุกคนก็ไลค์กดติดตามด้วย